เอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย
ไหน
นี่
โอ้ยบ่กินแล้วน้ำมีหยังบ่มันเหี่ยวใส่แล้วบ่
น้ำเปล่า
โอ้ยบ่กินขี้เดียด
ไม่ได้เยี่ยวน้ำ
ขอบคุณค่ะก่อน
อีหลาไปบ่ได้แม่ไปวัด อีหลาไปบ่ได้
เอาอีหลาสิไปกับแม่จังไดแม่ไปวัด
โอ้ย โอ้ยขี้เดียดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้มูกด้วยนะไปหาฝามาเช็ดแม่โอ้ย บ่กินแล้วบ่กินแล้วโอ้ยบ่กิน ขี้เดียดขี้เดียดโอ้ยขี้มูกวะนี่แม่ไปหาผ้ามาเช็ดเลย เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแข็ง
อย่าทุบมันสิแตก
มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งอิหยัง แซ่บบ่
บ่อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง
เรียบ
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
ไปเห็น
บ่กิน
อาเดี๋ยวบ่กิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะเด็ดเด้ไว้น้ำเย็นแต่ได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงให้เจ๊
สิเฮ็ดอีหยัง
สิแตก
มันสิแตกเด้อน่ะ เอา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 มันสิแตก
ว่าแอลไปซื้อด้วยน่ะ
บ่พาไปซื้ออีกเด้มันสิแตกไหม เอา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 ปูตีคักๆเอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิแตก มาด่าแน่แตกแล้ว แตกซ้ำ เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาเอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแข็ง
อย่าทุบมันสิแตก
มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งอิหยัง มันน้ำอิหยังเนี่ย
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง ชนหน่อยชนหน่อยมาดา เอาขนมไปดูเรื่องของหวานยังไงน่ะเอาชนหน่อยชนขนมหน่อยพ่อขอชนขนมหน่อยชนเอาหักแล้วเอามาเนี่ย หักซ้ำขนมนะ
เอาไหมเอาไหม
บ่มันสิหัก
เอาอันนี้หักนะกินเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
โอ้ยไม่กินขี้เดียด
ไม่กินเดียว
แอะขี้เดียดบ่กินแล้ว น้ำอีหยังบ่แม่นเหี่ยวใส่แล้วบ่ โอ้ยขี้เดียดบ่กินแล้วแอะ
ไม่ได้เงี้ยว
ขี้เดียดบ่ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ อิหยังน่ะ
น้ำปี เป็ดบ่
เผ็ด
กินน้ำกินน้ำกินน้ำบ่
กินโลด